ครับ ต่อไปเราก็จะมาสอนเรื่องการใช้คันจิกันนะครับ คันจิก็คือตัวอักษรจีนที่ถูกนำมาใช้ในภาษาญี่ปุ่นครับ โดยที่สมัยก่อนนะครับ ญี่ปุ่นอาจจะรับวัฒนธรรมมาจากจีนนะครับ โดยใช้ภาษาจีนมาก่อน ก่อนที่หลังๆมาจะใช้ภาษาของตัวเองโดยการสร้างฮิรากานะกับคาตาคานะครับ ซึ่งคันจินะครับที่ใช้ออกเสียงไม่เหมือนกับภาษาจีน เอาไว้เขียนพวกคำนาม สถานที่ คำกริยา รวมไปถึงชื่อของคนด้วยครับ แล้วก็ยังเอาไปใช้แยกคำศัพท์ในภาษาญี่ปุ่นที่มีการเขียนและอ่านที่เหมือนกัน โดยใช้คันจิเพื่อทำให้รู้ว่าคำคำนั้นมีความหมายแตกต่างกันนะครับ แบบคำว่าดอกไม้เนี่ยครับ กับคำว่าจมูกก็มีคำอ่านที่เหมือนกัน แต่ใช้คันจิเป็นตัวแยกเพื่อที่จะให้มันดูออกได้ง่ายขึ้นครับ เอานะครับ ต่อไปก็จะมาสอนวิธีการอ่านของคันจินะครับ ซึ่งการอ่านคันจินะครับ มีอยู่ด้วยกันสองแบบนั่นก็คือวิธีแรกคือการอ่านแบบคุนโยมินั่นเองครับ เป็นการอ่านพ้องเสียงกับคำภาษาญี่ปุ่นที่มีอยู่แล้วครับ จะใช้ก็ต่อเมื่อตัวคันจินะครับ ตัวคันจิอย่างนี้ต่ออยู่กับเอาปากกามาก่อน ตัวคันจิอย่างนี้นะครับ ต่ออยู่กับตัวฮิรากานะครับ ก็จะใช้เสียงคุนโยมิในการอ่านครับ เช่นคำว่าคำนี้นะครับ ยามะครับ ซึ่งแปลว่าภูเขาครับ เป็นการอ่านออกเสียงแบบภาษาญี่ปุ่นครับ ส่วนวิธีการอ่านแบบที่สองนะครับ ก็คือวิธีการอ่านแบบองโยมิครับ เป็นการอ่านแบบจีนครับ ซึ่งจะอ่านได้ก็ต่อเมื่อมีคันจิตัวหนึ่งแล้วก็ต่อด้วยอีกตัวหนึ่งครับ ที่ไม่ใช่คำญี่ปุ่น ก็ใช้การอ่านออกเสียงแบบองโยมินะครับ เช่น ตัวยามะตัวนี้นะครับ ตัวที่แล้วถ้าอ่านแบบจีนเราก็จะอ่านได้ว่าซานครับ ซึ่งแปลว่าภูเขาเช่นเดียวกันนะครับ โดยจะมายกตัวอย่างการอ่านคันจิกันนะครับ มีด้วยกันสี่ตัวที่เอามาแนะนำวันนี้นะครับ มีตัวไฟครับคำว่าไฟ เสียงคุณนะครับ เสียงญี่ปุ่นจะอ่านว่าฮิครับ แต่ถ้าเป็นเสียงของภาษาจีนจะอ่านว่าคะครับ ตัวต่อไปนะครับ หมาครับ ถ้าเป็นเสียงญี่ปุ่นนะครับ จะอ่านว่าอินุครับ ถ้าเป็นเสียงองค์เสียงภาษาจีนนะครับ จะอ่านว่าเคน ตัวต่อไปนะครับคำว่าต้นไม้ครับ อ่านเสียงคุณที่เป็นเสียงญี่ปุ่นจะอ่านว่าคิครับ เสียงองค์ที่เป็นภาษาจีนจะอ่านว่าโมคุครับ ซึ่งตัวคิเนี่ยนะครับ ตัวคันจิของตัวคิถ้าเรารวมกันสามตัวนะครับ เราก็จะได้คำว่าโมริครับ ซึ่งแปลว่าป่าครับ ต่อไปคันจิตัวต่อไปครับ นี่ครับคันจิน้ำครับ เสียงคุณเสียงญี่ปุ่นจะอ่านว่ามิสุครับแปลว่าน้ำ ส่วนเสียงองค์ของจีนเราจะใช้คำว่าซุยครับ ครับ เรื่องต่อไปที่เราจะมาสอนนะครับ ก็จะมาสอนเรื่องคำพ้องเสียงครับ ภาษาญี่ปุ่นนะครับ มีคำพ้องเยอะครับ จึงใช้คันจิเพื่อเอาไปแยกคำเหล่านั้นนะครับ คำที่เราเอามายกตัวอย่างกันวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคำว่าคามิครับหยิบปากกาก่อนนะครับ นี่ครับ คามิ ซึ่งคันจิแต่ละตัวที่เราเอามานะครับ มันก็จะอ่านว่าคามิหมดเลยครับ ซึ่งคามิตัวนี้นะครับ จะแปลว่าเส้นผม ส่วนคามิตัวนี้แปลว่ากระดาษ ส่วนคามิตัวนี้แปลว่าพระเจ้าครับ ส่วนอีกคำที่เอามาแนะนำก็คือคำว่า ฮาชิครับ ฮาชิ คันจิตัวนี้นะครับ ฮาชิจะแปลว่าสะพาน ส่วนฮาชิตัวนี้จะแปลว่าสุดขอบ ฮาชิตัวนี้ก็จะแปลว่าตะเกียบนั่นเองครับ แล้วก็จบเรื่องสไลด์เรื่องคันจิกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ